สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในเรื่องของพุทธประวัตินะคะในวันนี้เราจะมาเรียนตอน ตรัสรู้นะคะ ประวัติของพระพุทธเจ้า ในเรื่องประสูติที่นักเรียนเรียนไปแล้ว นะคะ ตรัสรู้ซึ่งเราจะเรียนในวันนี้นะคะ ปรินิพพานนะคะเราจะเรียนใน วันต่อไปนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องตรัสรู้กันนะคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะคะมีพระชนมายุได้29พรรษา ได้เสด็จประพาส ออกนอกพระราชวัง และได้พบกับเทวทูตทั้งสี่นะคะ ทรงเห็น คนแก่นะคะคนแก่ คนเจ็บ คนตายและก็สมณะนะคะ สมณะก็คือ นักบวชนะคะ เมื่อพระองค์เห็นอย่างนั้นนะคะพระองค์รู้สึกทรงสลดพระทัย ที่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย แต่พระองค์เนี่ยทรงพอพระทัยที่ เห็นสมณะนะคะ จากนั้นพระองค์ได้นำสิ่งที่ทรงเห็นมาพิจารณาไตร่ตรองนะคะ ทรงพบว่าชีวิตนี้ มีแต่ความทุกข์ จะทำอย่างไร จึงจะพ้นจากความทุกข์ได้นะคะพระองค์มาไตร่ตรองนะคะนึกไปถึงไปเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตายแล้วก็เห็นสมณะนะคะทรงมาไตร่ตรองนะคะว่า ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ทำอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ นะคะ จึงตัดสินพระทัยนะคะเสด็จออกผนวด เพื่อหาทางพ้นทุกข์นะคะ ตัดสินพระทัยนะออกผนวดออกผนวดก็คือออกบวชนะคะเพื่อหาทางพ้นทุกข์ นะคะ เมื่อผนวดแล้วพระองค์ทรงได้บำเพ็ญเพียรด้วยวิธีการต่างๆเป็นเวลา6ปีนะคะ พระองค์ ทรงผนวดแล้วนะคะ แล้วก็หาวิธีต่างๆนะคะเป็นเวลา6ปีไม่ว่าจะเป็นการ อดอาหารหรือกั้นหายใจซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในลำดับที่สูงขึ้นนะคะ